ทางต้นทางโพสต์นะคะ คุณตำรวจบอกว่ามาจากบอสตันค่ะ รัฐเมสซาชูเซตส์นะคะ สหรัฐอเมริกา อุปกรณ์ที่ใช้โพสต์ค่ะ คือคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นการโพสต์แบบตั้งเวลาอัตโนมัติ เพื่อให้โพสต์เนี่ยไปปรากฏในเวลาเช้ากลางวันเย็นของประเทศไทย โดยเป็นการขยายผลค่ะ จากที่มีการส่งไลน์มาหากระติก อ้างว่าเป็นแตงโมเนี่ยแหละ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้ยืนยันด้วยฐานข้อมูลไซเบอร์ ที่มีการโทรทางไลน์ ซึ่งเป็นการโทรมาจากบอสตันเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ มือปริศนาก็ได้โทรติดต่อผ่านทางไลน์ ซึ่งเป็นการพูดคุยกับคนที่ใกล้ชิดที่แตงโมเคารพรัก มาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง เดือนแล้ว แต่ละวันเนี่ยจะคุยกันวันละ สามถึงสี่ ครั้ง รวมแล้ววันหนึ่งคุยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งตำรวจไซเบอร์ก็ยังตั้งข้อสงสัยอีกด้วยว่า โทรศัพท์มือถือของแตงโมน่าจะถูกส่งไปที่ต่างประเทศ เพราะมีหลักฐานสำคัญหนึ่งชิ้น ที่ตำรวจตรวจสอบได้ว่ามือปริศนารายนี้ โอนเงินเข้าบัญชีของบุคคลใกล้ชิดที่แตงโมเคารพรัก เป็นจำนวนเงิน สองถึงสาม แสนบาท ในช่วงเวลาที่มือถือของแตงโมไม่ได้อยู่ในความดูแลของคุณตำรวจค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดเรื่องราวนี้ ตอนที่เกิดเรื่องข้อมูลคุณตำรวจได้ไปหมดแล้วอ่ะหลังจากนั้นก็มีการส่งต่อมือถือเครื่องนี้แหละ
อืม
กลับไปให้คุณแม่ของคุณแตงโม ไปตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมือถือเครื่องนี้ของคุณแตงโมนะคะ เป็น ไอโฟน สิบสาม เครื่องใหม่ที่คุณแตงโมเพิ่งจะซื้อมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนที่จะเสียชีวิตได้ไม่นาน
อืม
ในเครื่องนะคะมีภาพทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนภาพ
เยอะมากนะ
เยอะมากนะคะ
ค่ะ
และก็มีเรื่องราวของภาพที่ถูกลบออกไป
ค่ะ
อยู่ในเหมือนแบบถังขยะนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ภาพในวันเดียวแต่ทั้งนี้ค่ะ
อืม
ก็เรื่องราวนี้ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่คนที่เป็นบุคคลในสายเลือด
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ที่เหมือนติดตามอย่างเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปดำเนินคดีแทนคุณแตงโมได้นะ
อ้อ
เพราะว่าจะต้องเป็นบุคคลตามสายเลือดมาแจ้งความร้องทุกข์ ถ้าจะเอาผิด โดยตำรวจเนี่ยจะทำอะไรลำบากเหมือนกัน ถ้าหากว่าคุณแม่นั้นไม่เอาเรื่อง
ค่ะ
เพราะคุณแม่แตงโมเป็นคนเดียวที่สามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้
อืม
หลายคนก็ถาม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ชายคุณแตงโมได้ไหม
อา นั่นสิ
อ่ะ แต่ทั้งนี้พี่ชายคุณแตงโมเนี่ยต่างสายเลือดกัน
ค่ะ
ต่างบิดากัน ฉะนั้นไม่สามารถที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์แทนได้
อืม การทุกอย่างก็อยู่ที่คุณแม่เพียงคนเดียวสิคะ
ค่ะ ถูกต้องใช่เลยค่ะ
อืม ในส่วนของคุณกระติกนะคะ ก็ได้ไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่นำภาพตัวเองค่ะ ไปเผยแพร่บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแตงโม ก่อนมีเพจ เฟซบุ๊ก เปิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งมีข้อความปรากฏในลักษณะที่ประชาชนอาจเข้าใจผิดต่อบุคคลบนเรือได้ จึงเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา ส มสองแปด หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา หนึ่งหก นำภาพผู้อื่นเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เหมือนเป็นการรักษาสิทธิ์แล้วก็ปกป้องตัวเองนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็คือในเรื่องราวที่น้องคาเลนได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็คือเหมือนมือปริศนาเนี่ยเขาได้มีการติดต่อผ่านทางไลน์แล้วก็เป็นการพูดคุยกับคนใกล้ชิดที่คุณแตงโมเคารพรัก
ค่ะ อืม
เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือน นั่นแปลว่ามีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลานะและแต่ละวันก็จะมีการคุยกันวันละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามถึงสี่ ครั้ง รวมแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็คือคุยกันไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
นี่คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยืนยันข้อมูลออกมา
อืม
แต่ทั้งนี้คุณผู้ชมล่าสุดเลยนะ ไม่นานมานี้ ทนายเดชาค่ะได้ออกมาแถลงข่าวนะคะ ปมมือถือของคุณแตงโมที่หลายคนสงสัยว่าอยู่ที่ใคร ใครกันแน่ที่เอามือถือนี้ไป เพราะมันมีข้อมูลลับ ข้อมูลที่มันเปิดเผยไม่ได้ ซึ่งหลังจากที่ทนายเดชาเนี่ยได้คุยโทรศัพท์กับคุณแม่นะ
ค่ะ
เบื้องต้นพบว่ามีการส่งไปรษณีย์ไปที่ต่างประเทศจริงเสียค่าส่ง สองพันห้าร้อย บาทและมีการพบว่ามีการสนทนากันกับบุคคลปริศนาวันละ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมง และเป็นการพูดคุยกันแบบส่วนตัว
อืม
นี่ทนายเดชาเพิ่งออกมาแถลงเลยนะคุณผู้ชม